สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงาย และที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะ เพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับใครที่ชอบดูดวง ถ้าประทับใจก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่ 3 เอาไว้ได้เลยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ ชาวราศีเมษมาฟังกันค่ะ เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน ถึง 18 ตุลาคม ปี 2565 นะคะ ช่วงนี้ดวงชะตา ของท่านเรื่องของการเงินและการงานท่านจะเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้นะคะท่านจะดีขึ้นชาวราศีเมษ ท่านจะดีขึ้นทั้งการงานและการเงิน ทั้งสองสิ่งนี้จะมีข่าวดีเข้ามานะคะ และหากท่านติดขัดมีปัญหาก็จะสามารถแก้ไขกับปัญหาได้ไวขึ้น จะมีคนเมตตาช่วยเหลือ มีคนให้พึ่งพาอาศัยไม่โดดเดี่ยว เช่นที่ผ่านมานะคะ การงานของท่านช่วงนี้ท่านจะได้รู้จักกับคนเพิ่มมากขึ้น และจะเป็นคนที่หน้าที่การงานที่สูงกว่าท่าน จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านในภายภาคหน้า ท่านจะมีโอกาสนะคะ ได้นำสิ่งเก่าๆที่ท่านเคยทำกลับมาทำใหม่ หรือบางท่านจะได้กลับไปทำงานเก่า อาชีพเก่าๆที่ท่านเคยทำมา ท่านจะได้พบเจอกับคนเก่าๆที่ท่านเคยทำงานร่วมกับท่านนะคะ ที่เคยทำงานร่วมกับท่าน หรือหากท่านค้าขายฟรีแลนซ์ช่วงนี้ลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปก็จะกลับมาค่ะ และท่านเองก็จะได้ลูกค้ารายใหม่ๆในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ แต่อยากจะขอเตือนชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ 1 เดือน ขอให้ท่านระมัดระวังอารมณ์ และการใช้คำพูดของท่านให้มากๆ โดยเฉพาะเวลาที่ท่านนั้นจะต้องติดต่อประสานงาน หรือจะต้องพูดคุยตกลงเรื่องผลประโยชน์ต่างๆ ขอให้ท่านมีความละเอียดรอบคอบในการใช้คำพูดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ เซฟตัวเองให้มากๆ พูดให้เคลียร์ พูดให้ จบ พูดให้ มีความชัดเจนในเรื่องนั้นๆ โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนตุลาคมค่ะ ท่านจะต้องมีความละเอียดรอบคอบในการใช้คำพูดให้มากๆ 27 ไปแล้วนะคะ ไปถึงต้นเดือนตุลาคม ในช่วงนี้ท่านหัวร้อนระมัดระวังให้มากๆ จะเผลอไปทะเลาะหรือว่าปะทะคารมกับใครบางคน แต่เรื่องเด่นๆของท่านในช่วงนี้เกี่ยวกับงานนะคะ ก็คือว่า คนมักจะนึกถึงจะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่าน และจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน ช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสได้โชว์ฝีมือในการทำงานนะคะ ชาวราศีเมษ สติปัญญาเปิด ท่านมักจะมีไอเดียดีๆเกิดขึ้น หากท่านอยากจะเปลี่ยนแปลงการทำงานและเรื่องส่วนตัว ช่วงนี้ท่านจะค้นพบแนวทางดีๆค่ะ จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ก็สามารถตัดสินใจได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะดูแล้วในช่วงระยะเวลานี้ตัวท่านนั้นสติปัญญาเปิดมากๆ การตัดสินใจมักจะถูกต้องนั่นเองค่ะ ท่านจะมีโอกาสได้ทำสิ่งใหม่ๆ ซึ่งเกิดจากไอเดียของตัวท่านเอง บางท่านจะได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ โดยที่ท่านนั้นไม่เคยคิดว่าจะได้ทำมาก่อนนะคะ ช่วงนี้อะไรก็ตามค่ะที่ทำแล้วท่านจะได้ มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินให้ท่านทำเลยนะคะ อยากจะพูดคุยต่อรองเรื่องอะไรก็ขอให้ท่านพูดคุยได้เลย และช่วงนี้หากท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำในสิ่งที่ท่านทำ ท่านจะมีสิ่งดีๆเข้ามา จะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางท่านตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบนั้นก็จะสูงขึ้นด้วยนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ การเงินของท่านจะอยู่ในช่วงที่ดีขึ้น หากท่านติดขัดมีปัญหาท่านก็จะมีทางแก้ทางออกเสมอนะคะ การเงินช่วงนี้ดีขึ้น แต่ท่านจะไม่มีเก็บออม ทั้งๆที่บางท่านเงินช่วงนี้นะคะ เข้ามามากกว่า1ช่องทางด้วย โดยเฉพาะท่านที่ค้าขาย ทั้งที่มีหน้าร้านและไม่มีหน้าร้าน ช่วงนี้เงินจะเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็มักจะมีเหตุให้ท่านนั้นต้องใช้จ่ายออกไปทุกทีนะคะ การเงินมาแล้วก็ไปเข้าๆออกๆค่ะ เข้ามาออกไปเข้ามาออกไป และท่านมีดวงจะหมดเงินไปกับการช่วยเหลือคนในครอบครัว หรือไม่ก็จะหมดเงินไปกับการดูแลสุขภาพ หรือไม่ก็รักษาสุขภาพนะคะ อาจจะเป็นสุขภาพ ของตัวท่านเอง หรือสุขภาพของสมาชิกภายในครอบครัวค่ะ และจะมีเหตุให้ท่านหมดเงินไปกับบ้าน หรือเกี่ยวกับงานที่ท่านทำ เช่นซ่อมแซมต่อเติมบ้าน หรือซ่อมแซมปรับปรุงร้านค้าที่ทำงานของท่าน หรือไม่ก็ตัวท่านเองนะคะ ตั้งใจที่จะซื้อของชิ้นใหม่เข้าบ้าน เปย์คนที่ท่านรัก อาจจะเป็นคู่ครองบุตรหลานญาติพี่น้องก็ได้ ข้อดีของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านมีดวงจะได้เงินแบบฟลุกๆค่ะ ไม่คิดว่าจะได้กลับได้มานะคะ เงินกำลังจะขาดมือ จู่ๆก็มีเหตุให้ได้เงินเฉยเลยนะ หรือไม่ก็บางท่านผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาให้เงินท่านใช้ก็มี โดยเฉพาะท่านที่อายุยังไม่มากนะคะ หากท่านเข้ามารับฟัง ถ้าท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียวในช่วงระยะเวลานี้ และ ท่านนั้นเป็นเสาหลักของคนในครอบครัวนะคะ ขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายของท่านนั้นจะเข้ามาเยอะ และจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามานะคะ การที่เรารู้ล่วงหน้ามักจะเป็นข้อดีค่ะ เราจะได้วางแผนการใช้เงินนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะคือข้อดีของการดูดวงนะคะ แต่ว่าฟังแล้วก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลล่วงหน้าเพราะนี่เป็นดวงรวมการเงินที่ท่าน การเงินของท่านจะไม่แย่อย่างที่ท่านคิดนะคะแต่จงระมัดระวังและมีสติในการใช้จ่ายอย่าหูเบาใจอ่อนเชื่อคนง่ายนะคะในช่วงนี้หากมีใครเข้ามาชักชวนให้ท่านนั้นไปลงทุนท่านจะต้องฟังหูไว้หูหากไม่มีความรู้ห้ามลงทุนเด็ดขาดและจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมเงินจากท่านขอให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบก่อนจะให้คนอื่นหยิบยืมเงินรวมไปถึงห้ามเซ็นค้ำประกันให้ใครโดยเด็ดขาดนะคะเพราะท่านมีดวงจะโดนเอารัดเอาเปรียบโดนหลอกลวงโดนโกงเงินนั่นเองค่ะและขอให้ท่านใจเย็นๆในช่วงระยะเวลานี้เพราะจะมีคนในบ้านบางคนคอยยั่วยุอารมณ์จะทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดโมโห ช่วงนี้จะทำอะไรขอให้มีเหตุมีผลนะคะฟังความคิดของคนอื่นบ้างอย่าเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะชาวราศีเมษทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวค่ะและขอย้ำเตือนว่าห้ามปะทะคารมไม่ว่าจะกับใครก็ตามช่วงนี้บางท่านจะเป็นหนี้เพิ่มฟังแล้วก็อย่าตกใจนะเพราะว่าท่านจะได้รับการอนุมัติจากสถาบันการเงินก็มีค่ะแต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าทุกอย่างที่บอกมาทั้งหมดนี้จะดีมากหรือว่าดีน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านหากท่านฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะและนำ บางส่วนไปปรับใช้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีๆสำหรับตัวท่านเลยทีเดียวค่ะ เอาใจช่วยนะคะชาวราศีเมษ ในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายขอให้ท่านนั้นโชคดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยหากคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอให้ทุกท่านนะคะดวงดีดวงเฮงดวงปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสวัสดีค่ะ